มาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้มากินซุปเห็ดไข่นำกันเด้อพี่น้องซุปเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆดอกงามๆครับพี่น้องพากันไปเก็บโบ้ยหมานครับพี่น้องเอ้ย ซุปเห็ดไข่ครับลมพัดมาหอมห่วยห่วยอยู่
ที่ให้ปวดหนาว นี่เลื่อนที่หอมผัด
ถือ
เผ็ด
โอ้แซ่บครับพี่น้อง สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กันหอดสู่สุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้มากินซุปเห็ดไข่นำกันเด้อพี่น้องซุปเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆดอกงามๆครับพี่น้องพากันไปเก็บโบ้ยหมานครับพี่น้องเอ้ย ซุปเห็ดไข่ครับ มีทั้งดอกสดกับดอกบ่สดพร้อมจี้เห็ดบวกครับพี่น้องนี่สองดอกเด้อจี้เห็ดบวกครับนี่ ขายยาวครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับพี่น้องตอนสีเสาจักน้อยลมว่อยๆครับเอาจำมันว่า บอกมาให้มาหน้าจับมาเจ้า ที่จะทางเพิ่นพร้อมผักกาดครับพี่น้องผักกาดบานๆเท่านั้นแหละครับนี่ ทางที่มาเด้อเฮ้ยใช่สุหมองสุบอนครับผู้ใดบ่ได้กินข้าวครับหาผักข้าวผักปลากินทั้งบ้านครับมื้อนี้กิน ซุปเห็ดไข่ครับพร้อมจี้เห็ดปวกแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ฝีมือแม่นสินครับลมพัดมาหอมห่วยห่วยอยู่
ที่ให้ปวดหนาว
ความหอมครับของเห็ดครับพี่น้อง ถือควน
ผักหอมหยังใส่เลยเด้อ
<coughs> ห่วยมันบ่เข้ากันใส่ผักหอมใส่ แต่หอมเห็ดไข่ครับพอแห้งแล้ว ครับแมงดาครับอย่าไปใส่เด้อพี่น้องเอ้ยมันสิตัดกันครับ หอมเห็ดไข่
บ้าน
ถือ
เลื่อนที่หอมผัด เผ็ด
<coughs> หอมเห็ดไข่ จะกินควันไฟยังไงมันเว้ย เห็ดบ้านเฮาเลยพี่น้อง พากันไปเก็บ หอมครับ เสียบไม้กี้ได้พี่น้อง ผักกาดหิน <coughs> หอมดี โอ้แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อโอดเอ้ย กินซุปเห็ดไข่นำกัน
จำ เราจำ
บ่าวจำมาเด้อครับบ่าวจำกินหมดไปอั่นไก่อั่นเรียกไว้คอกนั่นน่ะ <coughs> ไก่ดอกเลี้ยงไก่ไว้ตัดกินอยู่ สองสามมื้อว่าหันฝนตกว่าเช้าพี่น้องเอ้ย คงงดมื้อนี้แล้ว ที่เห็ดปวกเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งครับ หวานบ่ ยามตึกสิทานไฟพี่น้องเอ้ยดังสวดเลย หวาน ใส่กันหมดเลยพี่น้อง <coughs> โอ้โดนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินซุปเห็ดไค เป็นจีเป็นจีเสียบไม้จี้แล้วโอ้ย อันนี้ดอกเป็นนะพี่น้อง หอม ป่นก็ได้ แต่ซุปนี่ ก็อีกแผลหนึ่งครับพี่น้องแซ่บคนละแบบ ดอกนึงครับ ยี่เห็ดปวก ตุนดอกนี้แล้วพี่น้องเอ้ย หวานครับ ยำไปน้ำแตกปุ๊เอ้ย โอ้ ขาเป็นไงพี่น้องเอ้ย ดึกเอาดึกเอา ห้างนกแท้ โอ้ ขี้โพแก่นขอรอพี่น้องแซ่บคักแซ่บเนี่ย ลองมือได้อพี่น้องเอ้ยซุปเห็ดไคครับ เสียบไม้กี้ดีๆหอมๆครับจีพริกสุกหรือพริกดิบก็ได้พี่น้องอ่ะตำใส่กันนะพี่น้องเด้อเอาขั่วหัวหอมใส่กับพี่น้องแต่หัวหอมบ่ต้องใส่ครับแต่เห็ดไคก็หอมแล้วครับ อ่ะลองเบิ่งครับแฟนครับสมองสวรรค์ครับ อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมกับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว็นยามคืนครับพี่น้องเปิดพอให้ได้เห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่า เอาผู้ใดตาบอดในมือตาได้ครับยางบ่ได้ก็ให้เล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคดขางอก็ให้ขาซื่อจริงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบก็ให้ซัวกันเศร้าครับผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายเด้อพี่น้องเด้อแล่นเข้าป่าเด้อพี่น้องหาเห็ดไคครับหรือว่าแล่นเข้าตลาดก็ได้เสียบไม้เกี้ยวหอมตำดีสุบดีครับพี่น้องอ่ะปัดคำเขาง่ายครับ ปากของกวางครับทีมบูบหยำจั่วจั่วจั่วเลือดเอียครับ เฮ็ดติแลนน้ำลำใส่ดอกดิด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 ไปดอกพี่น้องตูดจุดลงกระเพาะเอี่ยมอ่างตบดากเปะยางเสยเพิ่นว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ